นี่เอา อาร์ พี ดี สไตล์ไปเนี่ย นี่ อาร์ พี ดี ตา อาร์ พี ดี และคูนซิตี้ เอาโนวันไปด้วย กัน กันโดนจุก เอากระทืบไวไปมา จะได้ไล่ต่ออะ หรือว่าดักทางเอา เอา ไม่ทัน ไม่ทันได้คิด อันนี้พี่ไม่เข้าใจอย่างแรงเลย คือแบบบางทีเราอยากจะอ่านหนังสือ คืออ่านหนังสือเพื่อแบบ ไม่ได้เพื่อสอบอะ เราอยากอ่านเพื่อความสุขอะ เอาแล้วด่านนี้ บอกเลยนะ ตัวผมเองยังงงด่านเลย <laughs> มันเกิดไหนวะปกติอะ แล้ว ปั่นสองเฉย ปั่นสามด้วย ปั่นสามด้วย ไม่ได้ปั่นสอง ปั่นสามด้วย อะไรอะไร ติ๊กไฟอะไร อุ้ย กัดฟัน กัดฟัน บล็อกนะ บล็อกนะ บล็อกทางนะ อะไร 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 รู้จักสะบัดเมาเปล่า สะบัดเมาอ่ะ สะบัดเมา เชื่อมันมีกัดปากขั้นสามอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย ไม่ได้ยินเสียงเลย ถ้าเจอลินนี่หยาบผมบอกเลย แต่โทษทีว่ะน้อง พี่เดเลสายมองทะลุว่ะ ขอโทษที อย่าเจอโทเทมลุงกูนะ เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่ปั่นไม่รู้เรื่องครับ จะไปตุ้งแช่มัน เออ ตุ้งแช่ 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 อุ้ย พับไม้เฉย พับไม้เฉย นั่นไง เฮ้ย หลง มันมานี่แล้ว งง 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 อะไร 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 เอามอบ มอบ มอบเฉย อะไร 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 ไม่เอา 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 ไม่ให้ ไม่ให้ <laughs> ร้อนอ่ะ มีร้อนอ่ะ ผมบอกเลยเจออย่างเงี้ย อะไร <laughs> มันว่ะ แกล้งซือ อุ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้นแรงแมว เจอด่านนี้แล้วเจอตัวเดอะเลดสายนี้ผมบอกเลย มีร้อนอ่ะ พ่อปิด Wi-Fi มีเน็ตสิบกิก ตอนแรกจะหลับไปแล้ว อืม ผมมาครับ เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ลงแล้วน้องภูมิ อย่าไปประหยัดเน็ตไว้ใช้อย่างอื่นบ้างก็ได้ครับ ผมว่าเซอร์ไม่เล่นแล้วแหละ จริง ประหยัดเน็ตไว้ไว้ใช้อย่างอื่นก็ได้ อ่ะ ทำอะไรครับ ทำอะไรน้อง โดนด่าแน่ ไม่ไหวนะ ไอ้เหี้ยโดนด่าแน่เลย เจอสายมรณะ ผมว่าอีกตัวนึงออกหาหลุมแล้วอะ ตัวนึงอยู่ไหนวะ หาก่อน มีมองทะลุนะบอกก่อน ห้าเครื่องเจอด่านนี้เข้าไป ผมบอกเลยโคตรสุดด่านเนี้ย เดเลทสายเนี้ยแล้วเจอด่านเนี้ยคือแบบ ผมบอกเลยเป็นเซิร์ฟไม่ต้องเล่นอ่ะ เดี๋ยวรอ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  เดี๋ยวมันต้องมาช่วยเพื่อนแน่ผมมองนะ มองหาแป๊บ ผมจะพยายามไม่เข้าใกล้มันเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันรู้ว่าผมอยู่ไหน ผมว่ามันอยู่ชั้นบนว่ะ เหมือนเพื่อนมันจะคานไปหาปะ ผมให้เขาดึงเลยก็ได้เนี่ยแล้วค่อย เห็นปะ โอ้ยชอบปัก ชอบปักไปเลย ไอ้เหี้ย โอ๊ยเอ้ยปวดท้อง ปวดท้อง เฮ้ยแขวนได้ปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ปวดท้อง ชักปลั๊กไปเลย สุดจัด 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 เฮ้ยหลุม โอเคปิดทันนะ เอ็ม ไว สปอร์ต ชักปลั๊กไปเลย